Got my feet straight on the ground, but my head stays in the clouds. And you're never gonna bring me down, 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 down. For a while I lost my smile, but they still couldn't steal my style. Now they're never gonna bring me down, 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 down.
I woke up feeling fly as a kite, fly as a satellite. Last night's dream still bright like a flashlight, like a past life. And I wake reborn, super strong like trees after crazy storms. The past is gone, but it replay like a classic song. The twists and turns of the path we on carve who we are, just like a river to rock. Changes shape whether you with it or not. So give us a thought, cause you the actor and the author and the artist. Your life's the masterpiece, but the hardest part is you the audience too. And sometimes you can't control it, but you can turn the darkness into beauty like a poet. Every story got various sides, like a paradise. Even paradise look bad through a pair of eyes that's paralyzed and terrified by worry. But reframe that painting and it change in a hurry.
Got my feet straight on the ground, but my head stays in the clouds. And you're never gonna bring me down, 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 down. For a while I lost my smile, but they still couldn't steal my style. Now they're never gonna bring me down, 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 down.
I'm down for the journey. Let adventure turn me around, swerving through curves like turnpikes in Jersey. The path get blurry, but before you hurry to judge, I'll make my case like a
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ร้าน Loft Modify ครับ รังสิตคลองหนึ่งครับ อยู่กับผมต่าย Loft Modify ครับ อันนี้อีกเช่นเคยครับ เตรียมตัวส่งงานอีกหนึ่งคันครับ เสร็จเรียบร้อยกับ Ford Ranger Wildtrak ครับ แปลงโฉมเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ครับ Product by ที ที เอ็น Hyper Sport ครับ อันนี้ก็แจ่มๆครับ พามาให้เพื่อนๆชมครับ เสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งงานลูกค้าแล้วฮะ เอ่อ ครับ Ford Ranger โฉมใหม่ครับ สีดำหล่อๆดุๆแบบนี้ครับ นะฮะ จัดเต็มครับคันนี้ ระบบแสงสีเสียง ระบบไฟต่างๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็มาดูกันที่บอดี้ก่อนเลยครับ ที่เห็นเปลี่ยนเปลี่ยนไปครับ บอดี้รูปโฉมเปลี่ยนเดิมจากเดิม Ford Ranger ครับ จำแทบไม่ได้ครับคันนี้ ก็ใช้ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ด้านหน้าเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าครับ แก้มหน้าซ้ายขวากระจังหน้าครับ กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่หมดครับผม ของเก่าถอดออก ใส่ชุด body kit เข้าไปครับ จุดยึดเดิมหมดทุกอย่างครับ ไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถครับ ถอดออกใส่กลับเหมือนเก่าได้ครับผม ด้านหน้า ไฟหน้าก็ เป็นไฟหน้า จาก F Sport ครับนี่ฮะจะมีโลโก้แบบนี้ครับ F Sport ภูเก็ตเมืองทองออโต้ซาวครับ อันในมีโลโก้ของ ที ที เอ็น Hyper Sport ครับ product คุณภาพครับ สามร้อย สามร้อยคันทั่วโลกฮะตอนนี้ อ๋อจากด้านหน้ามาแล้วก็ มาดูครับด้านข้างก็กระจกมองข้างเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นครับเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นครับสำหรับ ท่านที่มี รถนอนลากมีเจ็ตสกีมีตู้ลากด้านหลังครับใช้นี้เหมาะครับ ก็ดึงดึงออกมาแบบนี้ครับถ้ามองไม่เห็นด้านหลังยืดได้ครับ ตัวเลนด้านบนเป็นปรับไฟฟ้านะครับตัวเลนด้านบน ด้านล่างก็ตรงนี้เป็นแมนนวลกดปรับมองล้อหลัง กดพับเข้าไปได้ มาชมด้านหลังกันต่อครับด้านหลังด้านบนก็เป็น roll bar จากแฮมเมอร์ฮะ มีที่วางยางอะไหล่อีกหนึ่งชุดครับ ลูกค้าจัดมาเลยครับล้อ เค เอ็ม ซี Rockstar สองห้าวงครับ มีอุบัติเหตุก็เปลี่ยนได้เลยนะนี่ ด้านบนมีไฟส่องหลังจากลิจิตครับ สองดวง จัดเต็มจริงฮะคันนี้บอกเลย ดู body ด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นชุดโป่งครอบสองชิ้นครับซ้ายขวา โป่งครอบกับกระบะเดิมครับ ตรงนี้เป็นฝาปิดน้ำมันมี magnet ให้เรียบร้อยครับเปิดใช้งานได้ตรงนี้ ถึงด้านหลังไฟท้ายเป็นไฟท้าย เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวแต่งครับ จากสำนักวีแลน ครอบฝาท้ายโลโก้เรียบร้อยครับเจาะรูมีกล้องเรียบร้อย นะฮะ กันชนท้าย กันชนเหล็กจากแฮมเมอร์ครับ จะพาไปดูงาน Exhaust System ครับระบบท่อไอเสียครับ เดินเป็นท่อคู่ครับปลายคู่สองข้าง ปลายท่อ อาร์ บี พี ครับ เดินท่อคู่โดยยูเลตยูเลตของสี่ นี่ฮะ ปลายท่อแยกออกมาเป็นคู่แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นล้อ เค เอ็ม ซี Rockstar ครับ สวยงาม อันนี้สเปคล้อก็เป็นขอบ ยี่สิบสอง ครับ คูณ สิบสอง ลบ สี่สิบสี่ รัดกับยางแอมครับ สามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสอง ครับ ยก สอง นิ้ว ปรับความสูงไป สอง นิ้วครับคันนี้ บันไดข้างแรปเตอร์แท้ บันไดเหล็กแรปเตอร์ครับ มาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้างดีกว่า มีอะไรบ้าง ช่วงล่างก็จะมีปีกนกปรับองศาครับจาก Profender นะฮะ ปีกนกปรับองศา แล้วก็ ชุดโช้คเราเลือกใช้ของ Hotbit ครับ ชุดนี้คุ้มเลยครับ Hotbit Sub Tank ปรับไประดับสปริง เค เค วัน ครับ หกห้าศูนย์ ปรับนุ่มแข็งอ่อนได้ตามใจครับ ชุดเดียวอยู่ครับ เออลืมบอกครับด้านหน้าลูกค้าไปติดวินมาอีกครับนี่ ใส่วินได้ครับเรามีช่องไว้ให้ครับสำหรับ ชุดแปลงของเราก็ใส่วินเรียบร้อยดีครับ ก็เหมาะสม เหมาะลงตัวมากครับคันนี้ ถนนราคาลูกค้าก็ คันนี้น่าจะมีจบที่ประมาณ หกแสนได้ครับคันนี้ ใครสนใจอยากได้แบบนี้ครับอยากได้รถแบบนี้ไม่เหมือนใครฮะ ติดต่อมาที่เราได้ครับ LOFT MODIFY รังสิตคลองหนึ่งครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด สี่ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าครับเต้ LOFT MODIFY ครับ ก็เบอร์ผมครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปดครับ ต่าย LOFT MODIFY ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำครับ อีกช่องทางในการติดต่อเราครับ สอบถามได้ทางเพจ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลอฟ โมดิฟาย ฮะสอบถามมาทางช่องแชทเพจได้แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับ ใครอยากดูคลิปรถสวยๆนะครับ เอฟ ซี ต่างๆเข้ามาดูที่ YouTube ครับ search ช่องค้นหาว่า LOFT MODIFY ครับ จะมีรถ สวยๆที่ทำจากร้านเราครับให้เพื่อนได้ชมได้หาข้อมูลครับ อยากได้แบบไหนแนวไหนก็ดูใน YouTube มาก่อนได้ฮะ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรละ ยังไงขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนครับ คลิปหน้ามีคันไหนเด็ดๆเดี๋ยวเรามาให้ชมกันใหม่ครับผม วันนี้สวัสดีครับ